โอเค สวัสดีครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูจดหมายปี 1997 นะครับของ บริษัท Amazon.com นะฮะ ทำไมเราถึงต้องดูจดหมายฉบับนี้จดหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นจดหมายที่เจฟ เบโซสบอกว่า ไม่ว่าจะเปลี่ยน CEO เช่นตอนนี้เปลี่ยนเป็นเจสซี่แล้วใช่ไหม ทุกครั้งที่มีการเขียนจดหมายผู้ถือหุ้นเนี่ยให้ตีพิมพ์จดหมายฉบับ 1997 ต่อท้ายไปด้วยเสมอนะครับในทุกๆปี จดหมาย ของ Amazon เนี่ยในปีนี้ก็คือเป็นปรัชญาการลงทุนนะครับที่ เขายึดหลักกันมาเสมอว่าจะใช้วิธีนี้ต่อเนื่องไปในอนาคตนี่คือ หลักการของ Amazon โดยแท้นะครับแล้วก็เขาก็พยายาม บริหารทั้งฝั่ง Operation แล้วก็ฝั่ง Cash Flow เนี่ยให้เป็นไปตามวิถีการลงทุนที่เขาตั้งมาแล้วAmazon เนี่ยเป็น บริษัทการลงทุนบริษัทหนึ่งแล้วกันพูดแบบนี้ก็แล้วกัน นะครับ ฉบับนี้เป็นฉบับที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับแล้วก็ทำการ extend ใส่รูปเข้ามานี่คือของปี 1997 เว็บไซต์ Amazon เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาเว็บไซต์ยังเป็นแบบนี้อยู่เลย มีหนังสือขายประมาณ 2.5 ล้านปกนะครับแล้วก็จะเป็นแบบ เหมือนใช้ HTML สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาในตอนนั้นนะครับ โอเค อยู่ในเพจ On Berkshire Hathaway เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับอันนี้ แปลให้อ่านกันฟรีๆแต่ว่า จะปริ้นเก็บก็ไม่ว่ากันนะครับอย่าเอาไปขายก็แล้วกันแค่นั้นแหละนะครับก็บอกว่าถึงผู้ถือหุ้นของเรา Amazon.com ผ่านเหตุการณ์สำคัญในช่วงปี 1997 ให้บริการลูกค้า 1.5 ล้านคน รายได้เติบโต 838% เป็น 147.8 ล้านดอลลาร์ ตอนนี้เยอะกว่านี้มากแล้วนะ เป็น billion แล้ว นี่คือเมื่อปี 1997 ยังไม่ถึง .com bubble เลย นะฮะ แต่นี่คือ day one day one สำหรับยุคอินเทอร์เน็ต day one คือ เป็น ไอเดียหลักนะครับของ Amazon ที่ว่า day one เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดตรงกันว่าวันนี้เหมือนวันเริ่มต้นวันแรกในการ ก่อตั้ง Amazon ขึ้นมาเราเริ่มทำสิ่งใหม่กัน เพื่อลูกค้าถ้าเราดำเนินธุรกิจ Amazon.com ได้ดีวันนี้โลกการค้าออนไลน์จะช่วยประหยัดเงินของลูกค้ารวมถึงเวลาอันมีค่าของพวกเขา ในวันพรุ่งนี้การค้าออนไลน์จะเป็นตัวช่วยเร่งให้กระบวนการแบบเดียวกันในโลกธุรกิจเนี่ยเกิดขึ้น โดย Amazon ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสร้างมูลค่าที่แท้จริงนะครับให้กับลูกค้าทั้งหลาย แล้วก็หวังว่าจะแข็งแกร่งต่อไป มี ขนาดใหญ่และมั่นคงพอสมควร อันนี้ก็คือ ภาพของ Office Amazon ในปัจจุบันนะครับซึ่ง มันก็อาจจะ ดูพัฒนามาจากตอนนู้นน่ะค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขาก็ยังคงยึดหลัก Day 1 อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้บอกอะไรแค่บอกว่าถ้าเรา เริ่ม move ก่อนแล้วก็รายใหญ่เริ่มเห็นแล้วก็ทำตามเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ตลาดตรงนี้ก็จะขยายมากขึ้น แล้วก็อยากให้เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเรื่องระยะยาวนะครับระยะยาวหมายความว่าอะไรหมายความว่ามูลค่าเนี่ยจะแปรผันตรงกับความสามารถ ในการขยายและเสริมความแข็งแกร่งตำแหน่งผู้นำตลาดในปัจจุบัน ยิ่งเราเป็นผู้นำตลาดมากเท่าไหร่โมเดลธุรกิจก็ยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้นงั้นสิ่งที่ Amazon พยายามทำในระยะยาวก็คือการเป็นผู้นำ <coughs> ความเป็นผู้นำสามารถแปลงเป็นรายได้ที่สูงขึ้นถูกต้องแต่ว่าถ้าหลายคนไปดูงบเนี่ยกำไรอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ ความสามารถในการทำกำไรที่สูงขึ้น จริงๆแล้วความสามารถในการทำกำไรของ Amazon เนี่ยสูงมากแต่ว่าเขาเอาเงินไปใช้ใน Research and Development ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้กำไรบรรทัดสุดท้ายมันค่อนข้างบาง พอบางมันก็ไปส่งผลกระทบให้ PE สูงขึ้นไปด้วย ความเร็วของการเคลื่อนเงินทุนที่มากขึ้นสังเกตนะเขาพูดถึงการเคลื่อนเงินทุน และผลตอบแทนเทียบกับเม็ดเงินที่ลงทุนไปก็คือ return on invested capital นะครับ ไอ้ตรงนี้สำคัญมากถ้าบริษัทไหนให้ความสำคัญกับ return on invested capital หรือว่า ROIC หรือถ้าเป็นหนังสือเชิงวิชาการเล่มอื่นอาจจะใช้ ROCE ก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเริ่มน่าสนใจแสดงว่า CEO ไม่ได้ทำงานด้านฝั่ง operation อย่างเดียวแต่ว่าพยายามไปมองเรื่องการ allocate capital ด้วย การตัดสินใจต่างๆของเราสะท้อนความมุ่งมั่นโอ้นี่ต้องไปแก้เนาะในเรื่องนี้อย่างสม่ำเสมอก็คือเราทำการ วัดผลตัวเองว่าเราเป็นผู้นำตลาดขนาดไหน ลูกค้าต้องการซื้อของซ้ำจากเราไหม แบรนด์เราแข็งแกร่งหรือเปล่าเราได้ทำการลงทุนอยู่และจะลงทุนต่อไปเรื่อยๆเพื่อขยายและยกระดับฐานลูกค้าแบรนด์รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานของบริษัท เนี่ยตรงเนี้ยคือ invested capital แต่ว่าจะทำ return ได้เท่าไหร่นะก็คืออีกเรื่องหนึ่ง เขาหวังว่าการ ลงทุนตรงเนี้ยมันจะทำให้เกิด return ในอนาคต สูงขึ้นอย่างที่บัฟเฟตเคยพูดว่า เงิน1เหรียญในวันนี้ถ้าเอาไปลงทุนได้ดีมันจะมีค่ามากกว่า1เหรียญในอนาคตนะครับ ผลจากความมุ่งมั่นในระยะยาวเราอาจตัดสินใจชั่งน้ำหนักและ แลกเปลี่ยนผลประโยชน์อันนี้ต้องไปแก้เนาะ ในแบบที่แตกต่างจากบริษัทอื่นก็คือเราอาจจะไม่ได้แสดงบรรทัดกำไรสูงมากนักแต่ว่าใช้วิธีอื่นเอา นะครับ อาจจะมี research มากขึ้นผลิตภัณฑ์เยอะขึ้น ก็ว่ากันไปเราจึงอยากแชร์วิธีคิดเกี่ยวกับการจัดการและการตัดสินใจขั้นพื้นฐานของเราให้คุณเข้าใจ เพื่อให้ผู้ถือหุ้นมั่นใจว่าสอดคล้องกับปรัชญาการลงทุน สิ่งที่ Amazon จะทำก็คือ ให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอย่างยิ่ง พยายามให้ความสำคัญกับลูกค้ามาก เราจะตัดสินใจลงทุนต่อโดยพิจารณาถึงความเป็นผู้นำตลาดในระยะยาวมากกว่าความสามารถในการทำกำไรระยะสั้นเพราะฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เห็นกำไรในระยะสั้นแต่ว่าเราจะเห็นตรงเนี้ยในอนาคตต่อไปมากกว่า ไม่ได้สนปฏิกิริยาของ Wall Street ด้วย แล้วก็ อันถัดไปก็คือเราทำการ ตัดสินใจ ลงทุน มากขึ้น หากเห็นว่ามีความเป็นไปได้มากพอที่จะทำให้เป็นผู้นำตลาด ก็คือไม่ยั้งมือถ้าเห็นช่องนะครับ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็เหมือนกับ หยิบไพ่ได้ดีหยิบไพ่ได้ดีสถานการณ์เป็นใจอย่างเงี้ยก็สามารถลงทุนเพิ่มเติมได้ ถ้าถูกต้องบังคับให้แสดงบัญชีแบบ GAAP หรือการเพิ่มประสิทธิภาพของกระแสเงินสดในอนาคตจะเลือกอย่างหลังแทน นี่ก็เหมือนกับ Berkshire ที่ GAAP เนี่ยเอาไว้ แสดงตามมาตรฐานบัญชี แต่ไม่ได้หมายความว่า จำเป็นจะต้อง ไปยึดตรงนั้น เพราะว่า GAAP เนี่ยมันทำการบันทึกกำไรจาก ราคาณปัจจุบัน ราคาณวันปิดบัญชีว่าวันปิดบัญชีเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นแค่ snapshot มันไม่ได้หมายความว่า ในอนาคต 10 ปี 20 ปี มันจะสามารถ ประหยัดเงินค่าภาษีได้เท่าไหร่ ประหยัดเงินค่า ภาษีจากการขายหรือภาษีจากการซื้อจากการ ถือไม่เกิน 6 เดือนเนี่ยได้เท่าไหร่ GAAP เนี่ยไม่ได้แสดงตรงนี้ แต่ว่าถ้าเพิ่มประสิทธิภาพกระแสเงินสดได้ก็จะทำ เราจะแชร์กระบวนการคิดเชิงกลยุทธ์เมื่อตัดสินใจ ทางเดินนั้นดีแล้ว อย่างเช่นตอนนั้นที่ทำ AWS ใช่ไหม AWS เนี่ยก็ทำก่อนแล้วก็มาบอกทีหลังว่ามัน work แบบนั้นแบบนี้ เราจะคอยระวังในเรื่องการใช้จ่ายก็คือ นอกจากเรื่องหารายรับมาแล้วเนี่ยก็ยังระวังเรื่องการใช้เงินออกไปด้วย นี่ก็เป็น capital allocation แบบหนึ่งนะครับ เราให้ความสำคัญกับการเติบโตโดยเน้นที่ความสามารถในการทำกำไรในระยะยาว และการบริหารเงินทุน ซึ่งมองแบบนี้จริงๆไม่ได้พูดถึงการขายหนังสือเลยนะไม่ได้ขาย music ไม่ได้ขายเพลง ไม่ได้ขาย Amazon Prime ไม่ได้ขายอะไรทั้งสิ้นเลย แต่พูดถึงการ บริหารเงินทุน ซึ่งอันเนี้ยเป็นสายที่ดี สำหรับบริษัทที่รู้จักการทำ capital allocation นะครับ เราจะมุ่งเน้นวิธีการจ้างงานและรักษาพนักงานที่มีความสามารถรอบด้าน และยังคงมอบแรงจูงใจในรูปแบบออปชั่นหุ้นมากกว่าการให้เงินสด เพราะว่าเงินสดเนี่ย เรา จำเป็นจะต้องเอาไปลงทุนก่อนนะแล้วก็ออปชั่นหุ้นเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องในอนาคตอีกว่าเขาจะบริหารสิทธิ์หรือเปล่า หรือว่าจะขายสิทธิ์ไป ซึ่งมันไม่ได้กระทบกับกระแสเงินสดของบริษัท เราทราบดีว่าความสำเร็จของเราจะยิ่งใหญ่ได้จากความสามารถในการดึงดูดและรักษาฐานพนักงานที่ยอดเยี่ยม ซึ่งตอนนี้จริงๆ พนักงาน Amazon เนี่ยน่าจะแตะหลักแสนคนแล้ว มันเยอะมากนะครับ แต่ว่าระดับ top หัวหัวนี่ก็คือยังพยายามเก็บคนดีๆเอาไว้ เราจะไม่บอกว่าสิ่งข้างต้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่ว่ามันก็เป็นปรัชญาการลงทุนของเรา ซึ่ง พอดูแบบนี้เนี่ย มันคล้ายๆกับว่า ใช้วิธีคล้ายกันกับ Daily Journal Wesco Financial บริษัทอะไรกัน Blue Chip Stamp มาถึง Berkshire Hathaway ของ Henry Singleton Teledyne หรือว่าอาจจะเป็นบริษัทอื่นๆเนี่ยที่สามารถทำ Capital Allocation ได้ดี Constellation Software Costco ก็ใช้วิธีประมาณนี้เหมือนกัน ก็คือ ลงทุนวันนี้เพื่อให้ได้ ประสิทธิภาพของกระแสเงินสดที่ดีกว่าในระยะยาวในอนาคตนะครับ ต่อมาคือเรื่องของการหมกมุ่นกับลูกค้านี่ก็ไปลองหาอ่านได้ไปอ่านกันต่อได้นะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้เนี่ยเพื่อให้มัน ให้ลูกค้าสะดวกที่สุดจ่ายเงิน กับเราซื้อของซ้ำกับเรา แล้วก็ บอกต่อมากที่สุด อันนี้ buy now with one click เนี่ยก็คือจดสิทธิบัตรแล้ว ก็คือถ้าเคยซื้อของกับ Amazon แล้วใครเคยซื้อของกับ Amazon แล้วผูกบัตรผูกการ์ดผูก ที่อยู่เรียบร้อยเนี่ยก็คือสามารถกด buy now with one click ปึ้งซื้อแล้วก็ตัดบัตรได้เลยนะครับ อันนี้สะดวกมาก ยอดขายเพิ่มขึ้นจำนวนบัญชีลูกค้าเพิ่มขึ้นอะไรก็ว่ากันไป โครงสร้างพื้นฐานตอนนั้นก็ขยายโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการขายแล้วก็การบริการเพิ่มขึ้นด้วย ปี 1997 เนี่ยเป็นแบบนี้อยู่เลย แต่ถ้าใครเห็น ในปัจจุบันแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเริ่มใช้ robot ละ ใช้ robot ในการจัดสินค้าจัดส่ง จัดแพ็คนู่นนั่นนี่ก็เป็น robot นะครับ พนักงาน Amazon เพิ่มขึ้นจาก 158 เป็น 614 คน ทีมบริหารแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ความจุศูนย์กระจายสินค้าเพิ่มขึ้นประมาณเกือบๆ 6 เท่า แต่ว่าตอนนี้คือมันเยอะกว่านี้มาก ในปีนั้น 1997 เป็นปี IPO IPO ก็ได้เงินมา 125 ล้านนี่ถือว่าน้อยมากเกี่ยวเมื่อเทียบกับที่ทำได้ในทุกๆวันนี้นะ แล้วก็เงินกู้แค่ 75 ล้านเอง นะครับ พนักงานเป็นคนมีความสามารถฉลาดทำงานหนัก ทำงานที่ Amazon เนี่ยไม่ง่าย อาจจะต้องทำงานติดต่อกันได้หลายชั่วโมงทำงานหนักหรือทำงานด้วยความฉลาด คนปกติเนี่ยต้องทำ1ใน3อย่างนี้หรือ2ใน3อย่างนี้ แต่ที่ Amazon เนี่ย ต้องทำทั้งหมดก็คือจะต้องทำงานหลายชั่วโมงทำงานหนักด้วย แล้วก็ต้องทำงานอย่างฉลาดด้วย สิ่งที่สำคัญต่อลูกค้าของเรา มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถบอกต่อลูกหลานของเราได้ ถ้าเราทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าถ้าทำได้ดีเนี่ยเราก็จะดูแลคุณดีด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเป้าหมายปี 1998 ละ โอเค หลักๆก็คือ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ย้อนกลับไปอ่าน หรือว่าปริ้นมาอ่านปรัชญาการลงทุนตรงนี้ นะครับ ที่เป็น bullet ตรงเนี้ยทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีความคล้ายกับBerkshire Hathaway อยู่ระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการแสดงบัญชีแบบ GAAP เนี่ยพูดแบบเดียวกันเลยนะแล้วก็เรื่องกระแสเงินสดเรื่อง Return on Invested Capital โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ จดหมายของ Amazon ปี 1997 ใครอยากอ่านตัวเต็มก็ไปโหลดมาอ่านกันได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ